ถึงเลือกเพลงนี้มาร้องในรอบเพลงที่สองครับ
เขาบอกว่าผมเป็นคนขี้หึงครับ
แห่ลุ้นกันหนักขึ้นไปอีกค่ะ เมื่อนักแสดงสาวพลอยเชอร์มานประกาศชัดกลาง ไอ จี ว่าชอบคนขี้หึง หลังจากที่โต้งทูพีไปออกรายการหนึ่ง แล้วร้องเพลงขี้หึง พร้อมบอกเหตุผลในการเลือกเพลงนี้ว่า เขาบอกว่าผมเป็นคนขี้หึง จังหวะดีแบบนี้หรือจะเกิดคู่รักคู่ใหม่ในวงการบันเทิงอีกคู่ เพราะว่าหลังจากที่โต้งพลอย confirm ว่าโสดและมีภาพความสนิทสนมกัน ก็กลายเป็นที่จับตาความสัมพันธ์ขึ้นมาทันที แม้ว่าโต้งจะออกมายืนยันว่าตนกับพลอยเป็นแค่พี่น้อง เป็นกลุ่มเพื่อนซี้ เป็นคนโสดที่มา hang out ด้วยกันเท่านั้น แต่เจ้าตัวก็ยอมรับว่าหวั่นไหวกับสาวพลอย เพราะว่าปลื้มฝ่ายหญิงมานานมากแล้ว แต่อีกฝ่ายจะหวั่นไหวไหมก็ไม่กล้าจะคิดค่ะ
ผมผมหวั่นไหวกับเขาอยู่แล้ว คือผมปลื้มเขาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วผมปลื้มเขาอยู่แล้วครับ
เขาหวั่นไหวกับเราหรือเปล่าเราไม่รู้นะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่กล้าคิด
ตอนนี้สถานะหัวใจเออสเปคของเราอย่างพี่พลอยพอจะเข้า
พี่พลอยพี่พลอยคือเอ่อผมผมปลื้มเขาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วเป็นเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆคนหนึ่ง
แล้วจริงๆตอนนี้หัวใจเรายังโสดอยู่ยังโสดอยู่ใช่ไหม
โสดครับโสดครับโสดครับ
แต่ล่าสุดค่ะทำเอาชาวเน็ตวิดวิวกันลั่นโซเชียล หรือว่านี่จะเกิดอาการหวั่นไหวด้วยกันแล้วทั้งคู่ เมื่อโต้งทูพีนะคะได้ไปออกรายการร้องเพลงรายการดังในฐานะหน้ากากคิงโพดำกับเพลงขี้หึงของวงร็อกอย่างซิลลี่ฟูลพร้อมเผยเหตุผลที่เลือกเพลงนี้มาด้วยว่า เขาบอกว่าผมเป็นคนขี้หึงครับ เพลงนี้เลยอธิบายคำว่าผู้ชายขี้หึงได้ดีที่สุด แล้วด้านพลอยเชอร์มานเองนะคะ ก็ได้มีการโพสต์ภาพผ่าน Instagram บอกว่าชอบคนขี้หึงงานนี้นะคะก็ทำเอาแฟนๆที่เชียร์ที่ชอบคู่นี้ก็ยิ่งลุ้นหนักกันขึ้นไปยกใหญ่ อยากจะให้ทั้งคู่ลงเอยหัวใจกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้ง และจากคำให้สัมภาษณ์ของโต้งเองนะคะ ก็ไม่ปฏิเสธซะด้วยว่าชอบสาวพลอย คราวนี้ก็มาคอยดูกันว่าคนขี้หึงที่สาวพลอยชอบจะใช่หนุ่มโต้งหรือเปล่า
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาร้องในรอบเพลงที่สองครับ
เขาบอกว่าผมเป็นคนขี้หึงครับ รู้สึกว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ อธิบายความหมายของผู้ชายขี้หึงได้ดีที่สุด
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ